สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่านที่พี่ๆได้ผ่านทริปนะครับ ที่เขาใหญ่เนาะก็ยินดีต้อนรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมของพี่ชนินะครับ ทีมของท่านผอ.ต่อพงศ์และก็ทีมของครูเจี๊ยบนะครับสำหรับทริปที่เขาใหญ่นี้นะครับ ผมเองกับโค้ชพิมพ์เราไม่ได้ไปร่วมนะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะเรามีโอกาสนะครับ ที่เราจะได้เจอกันกับพี่ๆนะครับ ในทีมพวกเรานี่แหละนะครับ ก็ยินดีด้วยกับพี่ๆที่ผ่านทริปนะครับ ซึ่งทริปนี้ผมได้เห็นนะครับรายละเอียดทั้งหมดแล้ว ทั้งมาท่องเที่ยวรวมทั้งนะครับ เราจะได้เป็นแคมป์ด้วยนะเป็นงานแคมป์บริษัทย่อมๆเลยนะครับ ก็ได้มาเก็บเกี่ยวความรู้นะครับ จากนะทั้งผู้บริหารของเรานะครับ รวมทั้งผู้นำที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จสูงขึ้นเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ พี่ๆทีมอินเตอร์ทุกท่านนะคะ และก็ทีมผอ.ร้อยล้านด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เป็นโอกาสดีๆ มากๆเลยที่พี่ๆเนี่ยได้มารวมตัวกันได้มาเจอกันได้มาใช้เวลาร่วมกันนะคะ โค้ชณภัทรอยู่ประเทศสเปนอิจฉามากๆนะคะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ได้มาพบเจอกันนะคะ ตัวเป็นๆเนาะจากการที่เราได้ทำงานร่วมกันมาเนี่ยร่วมปีกว่าๆนะคะ โอกาสดีมากนะคะ อยากให้พี่ๆนะ ตักตวงความรู้ให้เต็มที่นะคะ ตักตวงบรรยากาศให้เต็มที่สานความสัมพันธ์นะคะ ครอบครัวอินดีมเป็นครอบครัวที่ใหญ่นะคะ เรามีครอบครัวอยู่ทั่วประเทศ และเรามีครอบครัวอยู่ทั่วโลกนะคะ
เดินตามคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิต คิดเอาเองค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชนี้นะคะ จากประเทศสเปนนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ มาส่งกำลังใจเนาะให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนาะทีมท่านผอ.ครูเจี๊ยบนะคะ ทีมอินเตอร์ของเรานะคะ สวัสดีท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะ คุณโอมนะคะ พี่โจพี่ตงนะคะ สวัสดีท่านผอ.นะคะ พี่ยศ ครูไก่นะคะ พี่สุพรรณิกานะคะ โค้ชมอส โค้ชทวัฒน์นะคะ โค้ชเจี๊ยบ และก็ครูเจี๊ยบนะคะ แล้วก็นะคะ พี่บิ๊กทุกท่านเลยเนาะนะคะ ที่นะคะ ช่วยนะคะ ให้มีงานนี้เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็อยากมาส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ใช้เวลานะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่กับครอบครัวรีแลกซ์นะคะ หรือถ้ามีกิจกรรมนะคะ โหนะคะ ตักตวงนะคะ วิชาเอามาแบ่งโค้ชนีบ้างนะ ไลฟ์สดมาให้ดูบ้างนะคะ คือจะรออยู่หน้าจอเลยค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ลางานไม่ไปไหนเลยค่ะ จะอยู่กับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ไปงานทริปเขาใหญ่นี้นะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวอินดีมและผู้บริหารทุกๆท่าน พี่หน่องสิริวัลทักทายมาจากประเทศสเปน สู่เขาใหญ่ประเทศไทยค่ะ ตื่นเต้นไปกับพี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ ดูจากโปรแกรมแล้วนะคะ นอกจากจะได้รับความสนุกสนานความบันเทิง ยังได้รับความรู้นะคะ และประสบการณ์ไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเอง วันนี้ พี่หน่องอยากจะบอกว่าภูมิใจเหลือเกินว่าอินเตอร์นะคะ เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้จากเพียงคนแค่ 3 คนที่อยากพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ด้วยคนหนึ่งมีความเชื่อว่าฉันต้องการให้ครอบครัวมั่งคั่งทั้งตระกูล คนหนึ่งอยากสร้างมรดก อีกคนหนึ่งอยากมีอิสรภาพทางเวลา แต่เชื่อไหมว่า ตราบวันนั้นจนถึงทุกวันนี้เราเข้าใกล้ความจริงกันแล้วนะคะ ด้วยเครื่องมือเดียวกันที่สุดยอดมากๆ คือ แพลตฟอร์มอินดีมที่คุณก้องสร้างขึ้น รวมถึงระบบที่สุดยอดจากผู้บริหารทุกๆคนนะคะ ซึ่งมันอยู่ใน มือของพี่น้องทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ว่านะคะ เรามีความเชื่อ ใช้นะคะ ศึกษาวิธีใช้อย่างถูกต้องถูกวิธี นะคะ
ถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ใจก็อยู่ใกล้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชพิทักษ์ค่ะ ทักษิณีศรีมาลานะคะ ตอนนี้อาศัยอยู่ที่เกาะเทเนเฟ่ประเทศสเปนนะคะ วันนี้ก็มาขอส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในงานแคมป์ครั้งนี้เก็บประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์สูงสุดมาให้เยอะๆนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ ทีมอินเตอร์เราเป็นทีมน้องใหม่นะคะ น้องใหม่ที่ไฟแรงมากๆเลยนะคะ เป็นทีมน้องใหม่ที่มีความรักความสมานความสามัคคีกันสุดๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่โอนะคะจากประเทศสเปนนะคะ หมู่เกาะคานารีนะคะ วันนี้ก็ทำงานปกติค่ะ แต่ว่าก็ว่างนะคะจากงานประจำนะคะ ก็มาส่งแรงใจนะคะ ให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ ผู้นำทุกท่านและก็ท่านผอ.และก็ผู้บริหารของเราด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับทริปนี้กันทุกคนนะคะ ตัวอาจจะไม่ได้ไป แต่ว่าใจก็ไปด้วยนะคะ ส่งแรงใจไปด้วยกับพี่มอสนะคะ เป็นตัวแทนที่จะ ทำให้ทริปนี้นะคะ ให้ทุกคนทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่กันเยอะๆนะคะ
กับสวัสดี ท่านผอ.นะครับ แล้วก็สวัสดีโค้ชผู้นำทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักธุรกิจอินดีมทุกท่านนะครับ โค้ชโจนะครับ Direct จากจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็มีความยินดีมากๆที่ทุกคนทุกท่านได้มาร่วมทริปนี้เขาใหญ่ของเรานะครับทุกคนนะฮะเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีนะฮะ ทั้งได้ความรู้ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานผู้บริหารทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ ทีมงานสมาชิก อินดีมทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆผู้นำทุกท่านด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่ทำคุณสมบัติผ่าน แล้วก็ได้เข้ามาร่วมทริปท่องเที่ยวในครั้งนี้ครับ ผมโค้ชอดิศรครับ วันนี้ไม่ได้มา ร่วมงานด้วยนะครับ แต่ก็ส่งกำลังใจมาให้ผ่านคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะได้พบกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่าน แล้วก็ผู้นำทีมทุกท่านทุกสายนะครับ ทั้งรวมถึง สายท่านผอ.ต่อพงษ์ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานอินเตอร์ทุกท่านครับ มีความสุขมากๆนะครับ ในการเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวในครั้งนี้ครับ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างนะครับ ราบรื่นไปด้วยดี แล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับ
โอกาสดีแค่ไหนที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ร่วมกันนะคะ ที่ได้มาใช้เวลาร่วมกันเนาะเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันให้ประสบความสำเร็จนะคะ อยากให้พี่ๆกอดกันให้แน่นๆ เกาะกันไปให้นานๆนะคะ แล้วก็ไปประสบความสำเร็จด้วยกันทุกๆคนเลยนะ
แล้วจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับการขอบคุณคนต้นแบบของเราไม่ว่าจะเป็น ครูไก่นะคะ คุณยศ ท่านผอ.และรุ่นพี่ทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างให้กับเรานะคะ วันนี้นะคะ จงใช้เครื่องมือที่มีอยู่นะคะ ก่อให้เกิดประโยชน์ นะคะ แล้วทุกๆคนจะสำเร็จนะคะ ไปสู่จุดเป้าหมายที่ทุกๆคนต้องการอย่างแน่นอน
แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ โค้ชสองท่านนี้นะคะ โค้ชมอสนะคะ แล้วก็โค้ชชนินะคะ บอกเลยนะคะว่าสองท่านนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ในทีมเราตลอดเวลานะคะ คอยนั่งเฝ้าเลยนะคะ ไฟดับเมื่อไหร่จุดจุดจุดลุกโชติช่วงชัชวาลตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ มีการแบ่งปันนะคะ แบ่งปันสิ่งต่างๆ ให้กันและกันจากใจจริงๆเลยนะคะ ก็ขอบอกว่าวันนี้มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้เข้ามาอยู่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมอินเตอร์นะคะ ก็ขอส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ทีมอินเตอร์ของเรานะคะ เป็นน้องใหม่นะคะ วันนี้เราเป็นกอหญ้า วันข้างหน้าเราจะเป็นกอไผ่ และวันต่อไปเราจะเป็นต้นไทรนะคะ ให้ทุกท่านได้เข้ามาพึ่งพาอาศัยพึ่งร่มเงาของเรานะคะ เราจะคอยเป็นร่มโพล่มไทรให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ต้องการร่มเงาเข้ามาเลยนะคะ พวกเราจะคอยช่วยเหลือนะคะ และเราจะเดินก้าวต่อไปด้วยกันนะคะ สร้างความร่ำรวยมั่นคงยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ มั่งมีสีสุขไปด้วยกันนะคะ
เดินตามคนสำเร็จนะคะ เดินตามวันละนิดวันละหน่อยแล้วก็สำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยู่กับอินดีมให้นานๆอยู่กับครอบครัวนี้ให้นานๆนะคะ เพราะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก และก็ครอบครัวนี้นะคะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ทุกวันนี้โอก็ทำงานที่ ประเทศสเปนนะคะ แล้วก็มาทำงานอินดีมด้วยนะคะ ทุกวันนี้นะคะไม่ต้องส่งเงินกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าอินดีมนะคะดูแลคนทางบ้านให้กับโอนะคะ โอก็มีชีวิตในการใช้ชีวิตมากขึ้น อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปได้นะคะ แล้วก็ มี passive income แล้วด้วยทั้งครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะมี passive income ในด้วยกันทุกๆคนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้ มีความสุขกับทริปนี้และก็ทริปต่อๆไปเราอาจจะได้เจอกัน
ทุกคนนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ทุกอย่าง ฮะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีๆนะสัมพันธไมตรีที่ดีแล้วก็มีกำลังใจที่จะ ทำธุรกิจอินดีมของเราให้ประสบผลสำเร็จนะฮะ พี่โจเชื่อว่าทุกคนน่ะทำได้นะฮะ ปลุกยักษ์ในตัวคุณออกมานะครับอย่าให้เขาหลบไหลอยู่นะฮะเพราะว่าทุกคนน่ะ มีความสามารถเหมือนกันนะฮะ แล้วอินดีมทำไม่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าเราจงเชื่อมั่นผู้บริหารของเรา บริษัทของเราสินค้าของเราโรงงานของเราระบบของเราและทีมของเราที่สำคัญ เรา เชื่อมั่นเชื่อใจ ว่าตัวท่านเองทำได้แน่นอนครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม ยังทำได้เลยคุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพไหนความรู้แบบไหนเข้ามาลงมือทำเรียนรู้ลงมือทำทำอย่างถูกต้องถูกวิธีสำเร็จแน่นอนครับ
บอกตัวเองทุกๆวันนะคะว่า ฉันเชื่อมั่นฉันทำได้ฉันทำได้แล้วฉันก็ทำได้แล้วไปพบกันที่จุดสูงสุดค่ะ
เดินทางนะคะ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะและก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะ
สร้างสายสัมพันธ์สร้างกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ก็ขอส่งกำลังแรงใจผ่านช่องทางนี้แล้วกันนะครับโอกาสหน้าก็คงจะได้พบกันนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับส่งกำลังใจมาให้เต็มที่ครับสู้ๆ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เป็นมนุษย์เงินล้านกันให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะได้เจอกันนะครับ แน่นอนเร็วๆนี้แหละนะครับ เพราะว่าผมเองก็อยากเจอเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้นะครับเดินทางไม่ได้นะเสียดายมากๆเลยนะครับ อยากจะเจอพี่ๆนะครับ โอเคเนาะถ้าอย่างนั้นก็ โอกาสหน้านะครับทริปหน้าเราจะได้เจอกันแน่นอนนะครับ เที่ยวให้มีความสุขนะครับ ทุกท่านเป็นมนุษย์เงินล้านกลับไปทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ